จุดมุ่งหมายที่แบบหลาย ๆ ครอบครัวอยากมาแน่นอนเลยนะคะวันนี้โอ้โหป๊านี่
อ่ะ นี่ดูโหนี่เกณฑ์เห็นเปล่ามีแสงเหนือด้วย นี่นี่วิวของเขานะฮะ ก็เป็นแบบอย่างนี้เลยน้องเกณฑ์ผ่านไปข้างๆไปแล้วปึ๊บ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 เอาแบบไม่โดนน้ำใช่ไหม อาหารนะนี่มีซูชิด้วย สวัสดีครับน้องเกณฑ์
สวัสดี สวัสดีค่ะแม่แอน
อยู่ไหนกันเนี่ย
Grande Centre Point Space Pattya ค่ะ
ว้าวมาเที่ยวอีกแล้วเหรอ
เกมจะพามาดูนะ
อ่าปาไปดูไปดูไปดูไอ้ตัวอะไรอ่ะโอ้
อาจะบอกว่าที่นี่เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นจุดมุ่งหมายที่แบบหลาย ๆ ครอบครัวอยากมาแน่นอนเลยนะคะ เดี๋ยวจะมีอะไรเดี๋ยวจะพาไปรับชมกันค่ะ
ค่ะ คือทุกอย่างของเขาจะทำเป็นธีมอวกาศใช่ไหมเอ
Space Space สมชื่อเลย
อเนี่ย ทุกอย่างทุกอย่างก็จะดูล้ำๆแบบอวกาศอย่างนี้นะอ่ะ
นะ อ่ะวันนี้โอ้โหป๊านี่
นี่ดูโอ้โหเนี่ยมันก็จะ space space หน่อย
ใช่
ห้องเบอร์อะไรคะ
สองหนึ่งสองแปดค่ะ
สองหนึ่งสองแปด
ดูแล้วดูทางเดินเขาสิป๊าป๊าคือแบบดูแบบไฮโซ
ดูทางเดินเขาเนี่ย ดูกำลังแบบเหมือนห้องในยานอวกาศไงใช่ไหม
ใช่ใช่เหมือนห้องนักบินอวกาศ
อ่า อ่า
โอ้ยห้องหอมมาก
ห้องหอมมากเลยเหรอโอ
ว้าวเกณฑ์สวย้ไหม
นี่ห้องพักนะ
เฮ้ยมีอ่างอาบน้ำ
นี่ มีอ่างอาบน้ำด้วยเหรอโอ้นี่เนี่ยห้องน้ำเขาห้องสวยไหม
ห้องดูดีมาก ป๊าป๊า เตียงมันไม่ใช่หกฟุตนะ
เออมันเป็นใหญ่กว่า
มันใหญ่กว่าเตียงที่บ้านนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรานอนได้อย่างแบบว่า
ใช่
happy แล้ว
อ๋อมาม้านอนโซฟาไง
ไม่ใช่เกณฑ์เกณฑ์นอนโซฟา
ไม่ใช่ โอเค นี่จริงๆโซฟาเขาแปลงร่างเป็นไอ้นี่ได้ด้วยนะ เป็นเตียงมีเก๊ะใช่ไหมนี่แล้วมีโต๊ะทำงานอยู่ตรงนี้
ใช่เป็น อืม เออ
นี่แล้ววิวห้องสวยมากดูเร็ว
ห้องไม่แคบเลยนะ เปิดไงเนี่ย
ห้องไม่แคบอืม นี่ดู
โอ้
อันนี้เห็นไหมวิวเห็นทะเลด้วยนี่
ใช่เปิดเปิดเปิด
โอ้สวยมาก
อื
นี่
ม ว้าวโอ้มองไปเห็น
อืม
สระว่ายน้ำเลยนะ
อ๋อสระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้เหรอคะโอ้เขาบอกว่าสระว่ายน้ำที่นี่
ใช่แต่ว่ามันคงใหญ่กว่านี้แหละ
work มากเลยนะ
ถูกค่ะ
เออดังมากเลย
ใช่
อืม
จะบอกว่าชอบห้องแบบ layout เขามากเลยอะแล้วการตกแต่งก็ยังคุมโทนนะ
อืม
ทุกอย่างคือแบบวัสดุอะไรเป็นสีเทาๆดูเอา
อวกาศนี่ ที่สำคัญเนี่ยมองเห็นตรงนี้ไหมเกณฑ์มาดูเร็วนี่นี่ต้องปิดปิดผ้าม่านนิดนึงแอนไปปิดผ้าม่านนิดนึง
เดี๋ยว ขึ้นไฟกลางคืนให้ดูด้วย
ปิดผ้าม่านนิดนึง นี่ นี่เกณฑ์เห็นเปล่ามีแสงเหนือด้วย
อุ้ยออโรรา
ฮะ ฮะ
ออโรล่า
ฮะเห็นไหมเห็นป่ะมีเนี่ยคืนนี้เรานอนดูอย่างนี้เลยเหรอ
เห็น
ออโรล่า
ดีไหม
คืนนี้กินนอนหลับ
อ่ะพาไปดูห้องน้ำหน่อยนิดนึงป่ะ
บายค่ะ
พ่อ
อ่าตรงนี้มีดวงดาวนี่
โห
อ่า
กาแล็กซี่นะกาแล็กซี่
นี่นะมีชุดคลุมอาบน้ำนะฮะมีตู้ส่งตู้เซฟ slipper มาตรฐานทั่วไป
ใช่ นี่ ห้องน้ำเขาก็คือกว้างขวาง
อ่ามีสายฉีดไหมมีสายฉีดไหม
มีอ่าง มี มีไหมไม่มี
หืม ไม่มีมีแบบญี่ปุ่นไงนี่เป็นแบบญี่ปุ่นอัตโนมัติ
อ๋ออ๋ออ๋อใช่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 
เออ
อ่า
โอเค
แต่ไหน
ชอบอ่ะคือแบบ
แยกโซนเปียกโซนแห้งเรียบร้อย
เป็นโรงแรมใหม่ที่แบบไม่ประหยัดเนื้อที่นะคะ
อ๋อ
แล้วก็อ่างอาบน้ำก็คือใหญ่มาก
นี่ แช่ตัวได้อันนี้อะไรอ่ะนี่อะไร
ใช่ อันนี้
ฮะ
ปุ่มอัด
จอ
เอ่อปรับสีอะไรอย่างงี้ได้ไหม
เออ ฮะ
ปรับไง
ไม่ไปเกี่ยวอ๋อได้เหรอ
ได้แค่นี้แหละบอกแค่อุณหภูมิเฉยๆ
เอาแค่เปิดปิด อ๋อ
ความชื้นสัมผัส
อันนี้อะไรคะนี่ถ้าสมมุติว่าต้องการความเป็นส่วนตัวใช่ไหมนี่ปิดม่านไฟฟ้าได้อย่างนี้ใช่ป่ะแต่ว่าเราเราไม่ปิดดีกว่าเราเปิดไว้อืมจะได้อาบน้ำโชว์หน่อยนิดนึงใครอยากดูแม่แอนอาบน้ำไม่เกี่ยว
ปิดมาก ว่ะ ไม่เกี่ยวนะ เมื่อกี้เราเช็คอินแล้วนะคะ เราก็จะได้เหรียญโทเค็นแบบนี้มาด้วย ห้าเหรียญนะคะ
อืม
ซึ่งเอาสามารถเอาไปเล่นเกมแบบตู้คีบ
อ่า
หรือว่าแลกของที่ระลึกกลับบ้านก็ได้นะคะอย่างตู้คีบก็คือใช้
อ๋อ
หนึ่ง เหรียญคีบได้
อืม
สองที หรือไปแลกแบบพวกของใช้แก้วต่างๆอะไรเงี้ย ก็เริ่มต้นที่
อืม
สอง โทเค็นนะคะ แล้วเขาก็จะมีนี้ให้ป๊าป๊า
อืม อืม
นี่ อันนี้เป็น wristband สำหรับเข้าสวนน้ำนะคะ
มิสแบน อ๋อกันคนมามั่วเล่นอ๋อ
ใช่ ก็คือผู้ใหญ่สีน้ำเงินเด็กสีนี้
โอเค
แล้วก็ส่วนโทเค็นเมื่อกี้ลืมบอกไปเขาบอกว่า
อืม
ซื้อเพิ่มเติมไม่ได้ มีเท่าไหร่ก็ใช้ใช้เท่านั้น
มีเท่านี้อ๋อได้เท่านี้จำกัดไว้
หรือไปแลกเครื่องดื่มอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
และที่ชอบที่สุดอีกอย่างก็คือขนมหรือน้ำในตู้เย็นก็คือกินฟรีได้เลย
อะไร อ่า กินฟรีเลยเหรอโอ้โห
นี่ขนมอยู่นี่ ขนมอยู่นี่
มีขนมโอ้
มีทองม้วนมีเลมีโกแก่
แบบนี้ก็กินได้เหรอ โอ้ ดีไหมเกณฑ์ถูกใจไหม
ดีจะกินเลแล้วนะ
<laughs> ไปกินเลย นี่เรามาลงมาชั้นหนึ่งนี่เขามี
เฮ้ย
เป็นกล้องเหรอหรืออะไรอ่ะไว้ทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวจะ
เขาบอกว่าให้อัพโหลดรูปได้ด้วยนะนี่ อ๋ออัพโหลดรูปไปมันจะไปอยู่ในนั้นเหรออ๋อโอ้นี่ เรามาถึงสวนน้ำอวกาศของเขาแล้วอ่ะ
มันเหมือนแบบป่า
เออนี่มันเหมือนเป็นแบบ เหมือน อยู่ต่างต่างดาวอ่ะแพนโดล่าอย่างเงี้ยเนาะเออนี่โอ้ นี่ ตรงนี้มีเป็น นี่น่าจะเป็นห้องของเล่นใช่ไหม มีสองชั้นเลย
นี่นี่ไงข้างล่าง้
โอ ห้องของเล่นตรงนี้ เออแล้วก็มีสไลเดอร์ไหมตรงโซนตรงนี้แล้วตรงนู้นมีมีเครื่องเล่นเด็กหน่อยนึงอยู่ตรงนู้น
มีเล่น water station ข้างนอกด้วยนะให้เด็กๆเล่นดูดิ
อ๋อ ไหน โอ้เกณฑ์ปั๊มเลยเหรอปั๊มเลยเหรอโอ้โห โอ้โหปั๊มเลยเหรอ อ๋อเพราะเขามีเครื่องเล่นมีหลายอย่างเนาะนี่ยิงน้ำก็ได้นี่อย่างเงี้ยดินยิงใส่ปะอย่างเงี้ยเกณฑ์ยิงใส่กันหัน อ่า เข้าท่านะอันนี้ทำอะไรอ่ะปั๊มน้ำเหรอ
ใช่น้ำน้ำดูดน้ำขึ้นมาตรงนี้ปล่อยตรงนี้
อ๋อ ดื่มอ๋อตรงนี้ปั๊มมาตรงนี้เหรอโอ้แล้วก็ไหลลงมา โอ้นี่กินข้าวเยอะแน่นอนเย็นนี้เดี๋ยว
นี่เราจะบอกว่าป๊าป๊าลองแอบส่องห้องของเล่น
ฮะ อ๋อยังเรียบร้อยอยู่
เขาดูเป็นระเบียบมาก
เพราะว่าแขกยังไม่เช็คอินเยอะเรามาเร็วเดี๋ยวเราต้องรีบเข้าไปลุยก่อนนะนี่เข้ามาก็จะเป็นแบบของเล่นไม้อันนี้เป็นชุดสมมุติอะไรอย่างเงี้ย อืมของเล่นไม้ ต่างๆ อันนี้เกณฑ์ไปไหนมาครับเกณฑ์ครับ อ๋อตรงนี้มันมีแบบโซนวิ่งเล่นหน่อยหนึ่งใช่ป่ะป๊าป๊าจะจับนะหนีไป
อันนี้มันเบบี
ฮะอันนี้ baby ไป <laughs> เกณฑ์บอกว่า baby ไป
วิ่งวิ่งวิ่งปีนปีนตะข่ายขึ้นไปให้หน่อย
ฮะ อ่าก็คือเป็นแบบ เด็กเล็กอะเนาะเผื่อมาวิ่งมาวิ่งมาสไลเดอร์ตรงนี้อ่ะเกณฑ์วิ่งลงมา อ๋อ อันนี้น้องเกณฑ์กำลัง มันมันทำไงครับมันต้องหมุนหมุนอ๋อ
หมุนมันจะหมุนมันก็จะเป็นเครนเนี่ยเห็นปะ
ยกขึ้นมา
ยกขึ้นอยู่
อ๋อ
มันต้องการเอาลงไป
อ๋อเอาลงไปเพื่อคีบของใช่ไหม
ดูปัญหาของเล่นเขาก็เลยยังไม่ได้
อืม ส่วนตรงนี้เป็นทำอาหารนะ โอ้โห มีการทำอาหารเยอะมากนี่น้องเกณฑ์วาดรูปโอ้ว้าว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 เย้ เออ เขียนทำไมอย่างนั้นล่ะเขามีเล่นเกม พี เอส ไฟว์ ด้วยนะเกณฑ์อย่าไปตัดหน้าเขานะ
อันนี้หนูเล่นได้
หนูเล่นเป็นเหรอ
เล่นเกมอะไร
อันนี้เหรอ ในนี้มีเก้าอี้นวดด้วยเผื่อดูนั่งดู ดูคือเด็กเล่นน้ำนี่
เฮ้ยป๊า ป๊าดูตรงนี้ก่อน
อะไร
นี่เป็นอะไรเนี่ย
เรือเรือเรือโจรสลัดไงแต่ว่าเป็นสลัดแบบอวกาศ เออนี่แล้วก็เดี๋ยวเขามีคลื่นเนี่ยเป็นปล่อยคลื่นทะเล
ปล่อยคลื่นเนี่ยนี่ก็ปล่อยอยู่นะ
เออ นี่เขามีชูชีพด้วยนะคะก็มายืมกันใส่ได้ ห่วงยงห่วงยางก็มีให้แต่เมฆมาแล้วนี่ฮะ เห็นเมฆไหม
เห็น
เอาไงเราเปลี่ยนใจไอ้นี่ก่อนไหมอ่ะรีบไปดูชั้นสองก่อนดีกว่าเออ
กลัวถ้าไม่เล่นวันนี้พรุ่งนี้มันจะหนักกว่าเดิม
เออ ใช่ อะไร อยากเล่นนะดิ <laughs> เขาไม่ว่างมานี่มาไปนี่ถ้าใครอยากได้ตุ๊กตานี่กลับบ้านนะหยอดเหรียญ
หนึ่งโทเค็นคีบได้สองครั้ง
อ๋อประลองประลองไอ้นี่ใช่ไหมแต่มันเอาไปแลกได้เลยนี่ใช่ไหม
เรา คือถ้าใช้สองเหรียญก็คือได้เลย
เออ อ๋อ
การันตีว่าได้เลย
แน่นอนเหรอ
ด้านบนเป็นคอม
ไปแลกข้างบน
อ๋อ
ตรงที่เช็คอิน
ด้านบนเป็นคอม
เหรอไปดูกันไปดูกัน
ข้างบนเป็นเกมรู
เป็น game room หรือเปล่า นี่ตรงนี้จะมีลานด้วยนะ เป็นลานขายของ food snack อะไรเงี้ยพวกเนี้ยตอนนี้เรากำลังขึ้นไปข้างบนนะ ตรงนี้จะเป็น เกมแบบแนวแบบวัยรุ่นหน่อยอุ้ยเอาชน <laughs> อันนี้ก็
เกมโซนเกมโซน
เรียกว่า Astro Club นะฮะก็จะมีพวก เครื่องเล่นต่างๆเป็นพินบอลนะ มีหมากลงหมากรุก มีเขาเรียกอะไรโต๊ะโก นะ ฝั่งนู้นมี
ปิง
โต๊ะพูโต๊ะพู แล้วก็อุ้ยมีขับรถแบบนี้ด้วยอ่ะน่าเล่นมากเลยอ่ะ อันนี้มีอะไรปลาเป้าเหรอต้องหยอดเหรียญนะพวกนี้ขับรถมันเลยอ่ะ โอ้เกณฑ์ดูดิกลับมาริโอคาร์ทได้ไหมดูอยากเล่นไหม อยากเล่นไหมแบบเนี้ยฮะ
หนูมี
อืมก็มีเป็นแบบ อันนี้ไม่รู้มีผลต่อการเล่นมั้งเนาะอาจจะเป็นจอยจอยหนึ่งมั้งแต่ว่าอันนี้น่าจะตกแต่งมากกว่าแล้วก็อันนี้เป็น
ไม่ได้ให้เล่นจริงใช่ไหม
ก็นี่ไงเล่นจริงก็เล่นเล่นด้วยจอย P พี เอส ไฟว์ เนี่ย
ไอ้สองพ่อลูกทำอะไร
ขับรถขับรถ
โอ้โห
รถซิ่งรถซิ่งแม็กควีน
โอ
โอ้
้ สุดๆเลยเขาทำดีทำถึงมากเลยนะห้อง game room เนี่ย
ถูกใจเลยเนี่ย
game zone game zone นี่มีหน้าเด็กๆเขาถึงติดใจอยากมาที่นี่กัน
อ่ามอง อ่าตอนนี้ได้เวลาเล่นน้ำเหรอเกณฑ์ โอ้นี่ปืนอะไรปืนดอกไม้กินคนเหรอ <laughs> มีสไลเดอร์เด็กๆนะครับตรงนี้ นี่ ตรงนี้คาบาน่าเขาว่าแอนแบบติดแอร์นะ เห็นนะพวกนี้คือคาบาน่า
ไม่ใช่เลสรีแลกออนเซ็นนว้ดนวด
อ๋อ โอ
เข้าไป
อ่าไปไปไปล่องแก่งกันดีกว่าไปไป ห่วงยางอันนี้คือเขามีให้นะ อืม นี
อุ้ยน่ารักเลยกระติกน้ำ
่ <laughs> อ้าวเร็วหยิบมาเลย
เอาอันใหญ่นะ
เอาอันใหญ่เลยนั่งกับหมามาฮู้
เกณฑ์มา เกณฑ์มาลงก่อนลงรูนี้ก่อนเร็วๆ
เอาตูดลงไปเอาตูดหย่อนลงไป
เดี๋ยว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 อ่ะอ่ะลง มันใหญ่เกินเกณฑ์
เดินไปเอาอันเล็กให้เกณฑ์อ่ะ
ไม่เอาของเล็กของรูเท่ากันแหละอิน
เหรออันก็หนูว่ายตุ๊บป่องตุ๊บป่องไปเองเลยดีกว่า เออไปว่ายตุ๊บป่องตุ๊บป่อง
งั้นมาม่าเอาอันเล็ก
เอาอันใหญ่เหอะมาม่าไป
อะ
เอาอันใหญ่ไปเลย นอนสองช่องไปเลยเคยเห็นพยูนว่ายน้ำบ้างนี่
วานเกยตื้น
เออวานเกยตื้นอ่ะ
เล่นตัวเองก็ได้
<laughs> นี่เราก็จะไหลไปเรื่อยๆนะน้องเกณฑ์ไปเองเลยเหรอ เหรอ โอ้
ไหลเอง
นี่นี่วิวของเขานะฮะก็เป็นแบบ
โทษค่ะ
อย่างนี้เลย เอา ทำไมยังไงอ่ะ <laughs> ต้องช่วยเหลืออีกโอ้ ดูเกณฑ์ที่ไปไกลมากอ่ะมันบรรยากาศมันแบบนี้จริงๆนะมันดีดีนะ
ใช่ ค่ะโห
อื ม
ช่วยด้วย
มันไหลเองเลยเหรอตรงเนี้ย
ใช่
โอ้
ช่วย
ตรงนี้เราลอดใต้สะพานด้วยนะดีไหมที่เนี้ยสนุกไหม
เด
ดีอ่ะ
เราจะไปในถ้ำไหม
ไปถ้ำไหมไปในถ้ำกันไหม ไปไหม
ไม่อยากมีทางขึ้น
ไปในถ้ำกันเลย
เราจะไปต่อ
เรามาถึงน้ำตกนะครับ โอ้น้องเกณฑ์น้องเกณฑ์ผ่านไปข้างๆไปแล้วปึ๊บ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  ยังไงอะ เอามาเลย เอาเอาเอา อะไรอะไร นี่โอ้ยตรงนี้สวยจังเลยโอ้ อ่ามาป้าป้ามากับป้าป้า ดูพยูน อะไรเนี่ย ยังไงเละ <laughs> คือมันมันก็สบายสบายนะอย่างเงี้ยล่องไปเรื่อยแต่เกณฑ์เนี่ยมีตตนกตกตื่นอะไรเมื่อกี้บอกมาสิเกณฑ์หันมาสิ
คือด้วยความที่อะไรป่ะ
<laughs> น้ำมันไหลแรง
น้ำมันไหล
น้ำมันไหลแรง
แล้ว
แล้วเกณฑ์มัน
ป๊าป๊าก็ต้องลากห่วงออกมา
เออแล้วจะถ่ายรูปอีกแล้วเกณฑ์ก็ไหลตุ๊บป่องตุ๊บป่องเหรอ <laughs> นี้มีสนามเด็กเล่นเด็กด้วยนะนี่เห็นไหม อ๋อมีสนามอู้ที่เนี่ยสวรรค์ของเด็กๆเลยนะ
ใช่
ฮะ
ใช่
เออสนุกสนานเอานี่แมงมุมดิฮะ
แมงมุม
ฮะ แมงมุม
หนูไม่อยากโดน
<laughs> ไม่โดนน้ำเอาแมงมุมอันเนี้ยเอาแบบไม่โดนน้ำใช่ไหม <laughs> เอาแบบไม่โดนน้ำ <laughs> ดูแมงมุมตัวจริงอยู่นู่นแล้ว
หนีไม่ได้เลย
อันนั้นน่ะหลบข้างๆพอได้ไหม ฮะได้ไหม
ขอ
นี่มันเป็นอะไรตะขาบเหรอ ใช่ไหม control ด้วยตัวเองดูสิ <laughs> หลบน้ำกันใหญ่เลย <laughs>
พอได้พอได้
พอได้พอได้พอได้หลบได้หลบได้ <laughs> ตรงนี้มีน้ำพุ
อยากลงเขาอยากลงจริงนะ
ฮะ เย็นไปเองเลยลงไปเลยลงไปเลยบึ้ม ลงไปแล้วห้ามร้องไห้นะ นี่ตรงนี้เราก็จะมาโซนแบบคล้ายๆจำเลทะเลจำลอง อ่าตรงปลายทางนั้นก็จะมีเหมือนคล้ายๆเรือโจรสลัดเนาะ เออดีเหรอ สนุกไหม <laughs> โตขึ้นเหรอเออเกณฑ์ชอบไหมเกณฑ์ชอบไหมครับ ชอบ <laughs> เด้งขึ้นเด้งลงไหนลองไปจับดูซิว่าน้ำตรงนู้นน่ะมันเป็นยังไงอ่ะลองจับให้ดูหน่อยได้ไหม ฮะไปไหม
อย่าไปตรง
สนุกจังเลยที่นี่
เฮ้ย
ฮะ
ยังไม่ถึงเลย
กลัวเหรอ กลัวอะไรเหรอฮะ
ยังไม่ถึงไปจับน้ำเฉยๆ
ฟังตูนเข้าไป
<laughs> มีเด็กกลัว เด็กคนนี้ขี้กลัวจังฮะไปไปสไลเดอร์กันดีกว่าไปอ่าตรงนี้นะก็จะมีสไลเดอร์แต่ว่ามันเป็นของผู้ใหญ่เท่านั้นคือร้อยยี่สิบเซนเด็กน้อยก็เลยเล่นไม่ได้
ใช่แล้วก็ลงมาต้องลงหนึ่งต่อหนึ่งด้วยนะ
อ่าหนึ่งต่อหนึ่ง
ลงแบบคู่กับลูกไม่ได้
ว่าจะไปหาฝรั่งแมมแมมสวยๆลงมาซะด้วยกันหรือเปล่า
<laughs> อย่าอย่าอย่าสไลเดอร์ตรงนี้นะคะจะมีความสูงห้าเมตรกับแปดเมตรนะคะก็จะมาลงจุดเดียวกันตรงนี้เลย ป๊าป๊าลงมาแล้ว เสียงมาก่อนเลยนะ โอ้น้ำกระเด็นกระจาย
โอ้ยมันมากเลยอ่ะคือคือมันยาวดีแล้วมันก็มีแบบเป็นแบบลายลายเขาเรียกอะไร
ดีไหม อ่าเห็นเห็นมีแสง
ดูแลว ไปอ่านรูปให้ดูดีกว่า
ฮะ
เดี๋ยวเอากล้องขึ้นไปด้วยกันเลย
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
ลงไปให้ดูไป นี่ตรงนี้เราอยู่ทางลงแล้วเดี๋ยวเราจะอัดให้ดูกันโอเค ไป ไปแล้ว โอ้มีมืดมีมืด มีมืดมีสว่างโอ้ โอ้ยระวังโอ้ โอ้ ระวังระวังของเขาขาด นะ เดี๋ยวแทมโปลีนเขาขาดเขาบอกเปิดมาสามปีไม่ขาด <laughs> เฮ้ยเกณฑ์เกณฑ์ไปไหนแล้วครับปีนไหวไหมไหนดูซิ นี่ดูมาเอาใจช่วยน้องเกณฑ์กันหน่อยเร็วได้ไหม โอ้ สุดยอดเลย ตรงนี้ก็คือเป็นสนามสนามเด็กเล่นเนาะเออมันคล้ายๆเป็นฐานผจญภัยอย่างหนึ่ง เออน้องเกณฑ์ผจญภัย โอ้โอ้อ้าวไปไหนแล้ว อ๋อเจ็บตูดเหรอ <laughs> เอามาพักมาพักโอ้เจ็บตูดเจ็บตูด
มื้อเย็นเราไปทานที่ห้องอาหารออบิทนะคะเป็นบุฟเฟ่ต์ใช่
อันนี้เป็นบุฟเฟ่เหรออ๋อ
เอาตั๋วมา
บุฟเฟ่อ้าวต้องใช้ตั๋วด้วยอ่ะ
ไม่ไม่เป็นไรเปิดเอาก็ได้
นี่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 อ่ะ อ่านี่ห้องอาหารออบิทนะครับ นี่อาหารนะนี่มีซูชิด้วยซูชิให้กินนะนี่เป็นพวกอาหารไทยยำเยิม ประมาณนี้นี่ ล้นล้นเต้าเจี้ยวอ่าอันนี้ก็จะมีแกงนะครับประมาณนี้ อันนี้มีซาซิมิด้วยนะนี่ซาซิมิ สวัสดีค่ะสอบถามได้นะคะ อันนี้อะไรคะ
ลูกชิ้นไส้กรอกปิ้ง
ลูกชิ้นอุ้ย ลูกชิ้นน่ารักจังเลย <laughs> อุ้ยปลานีโม่ <laughs> เอาไหม <laughs> พอแล้วเหรอ
ยังยังดูตรงนี้
นี่มีพวกออมุกอะไรพวกนี้นะ
ไม่ใช่ออมมุก
อะไรอ่ะลูกชิ้นปลาอ่านี่ซาลาเปานะครับมีมีกุ้ยช่ายเกี๊ยวซ่า กุ้ยช่ายเกี๊ยวซ่านะครับ เป็นลายสปาเกตตี้ใช่ไหมมีลายสปาเก่ตตี้
ใช มีส้มตำด้วยเหรอป๊า
ส้มตำนะนี่อาหารไทยยำยำ แล้วก็ตรงนี้มีเป็น ตัว เนื้อนะนี่มีกุ้งด้วย
ปัญญาเข้า
สำหรับเด็กๆก็จะมีพวกเป็นฟรายนักเก็ตนี่มีไก่ทอด โคโคชูจังด้วยนะนี่อันนี้เป็นพาสต้าแฮมเป็นไงอร่อยไหมครับเกณฑ์อร่อย
Enjoy eating มากเพราะว่าเล่นน้ำเยอะ
enjoy แต่จริงๆอาหารเด็กเขาเยอะนะอืมอาหาร
ใช่แล้วก็เป็นอาหารคือเขาว่าอาหารไทยเยอะหลากหลายมันเป็นอะไรที่แบบเราเดินแล้วไม่ไม่ใช่ว่าไม่รู้จะกินอะไรอ่ะ
หลากหลายดี อืม เออ ได้ อร่อยไหม <laughs> อ่ะขอตัวทานก่อนนะครับ
มาถึงอาหารเช้านะคะ ที่นี่เนี่ยก็คือเป็นบุฟเฟ่ที่แบบโอ้โหรายอาหารจัดเต็มไส้กรอกมีหลายประเภทเลยทั้งไส้กรอกไก่ไส้กรอกแบบดีๆเลยนะ
อ่า
นี่เลยก็คือเหมือนเป็นร้าน American breakfast อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
หมูพงหมูแฮมอ่าค่ะ ตรงนี้มีก๋วยเตี๋ยว
ใช่
อ่าไปดูซิมีข้าวหน้าไก่ด้วยนะเนี่ยดู
ก๋วยเตี๋ยว เทอริยากิ
ข้าวหน้าไก่เทริยากิมีโจ๊กเลยนะ นี่โจ๊ก
จะบอกว่า
อาหารดีมากนี่ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
มีนี่คะน้าหมูกรอบด้วยนะคะน้าหมูกรอบ
เออมีก๋วยเตี๋ยว ตรงนี้เป็น
แล้วก็นี่เป็นติ่มซำ
ซาลาเปาต่างๆนะ
ซาลาเปางาดำซาลาเปาหมูแดงขนมจีบมีซูชิเล็กๆน้อยๆ
เออ เออ เออโอเค ส่วนตรงนี้เป็นเป็นเบคอนนี่เบคอนเขามีแบบสองอย่างเลยนะแอน เบคอนเป็นแบบนิ่ม
กับเบคอนกรอบนะคะเพราะว่าแบบคนเรากินไม่เหมือนกันนะแล้วนี่อันนี้ก็คือชามเมื่อกี้ที่ตักไป
นิ่มกับกรอบนี่ อันนี้คือ ข้าวหน้าไก่ไข่ดาว
ข้าวหน้าไก่ไข่ดาว
อันนี้รู้สึกจะของสีฟ้านะ
ใช่
อืม สีฟ้าเวลาหิว
แล้วก็เมนูไข่ก็จะมีแบบให้ทำหลายอย่าง
นี่มีไข่กระทะด้วยค่ะนี่ ไข่กระทะเอาไหมเอาไข่กระทะไหม
เดี๋ยวก่อน
อ่า
แล้วก็มีออมเล็ตสั่งได้
ออมเล็ตออมเล็ตนี่สั่งได้เอาเอาใส่อะไรบ้างนี่มีท็อปปิ้งได้ด้วย ส่วนลายด้านนี้ก็
อันนี้เป็นลายอาหารเด็กเนาะข้าวผัดไข่
ข้าว ใช่ ประมาณนี้ อ่าดูอันนี้อาหารไทย ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอาหารไทยมีพวกผัดซีอิ๊ว นะครับมีผัดซีอิ๊วมี
ผัดผัก
กะเพราไก่
กะเพราไก่แล้วก็ผัด
เออ ปลาทอดผัดเต้าซี่
อุ้ยน่ากินหมดเลย
เอออาหารเขาดีระดับหนึ่งนะฮะดีไหม
จะกินผัดซีอิ๊วด้วย
<laughs> ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรา เช้านี้ก่อนจะเช็คเอาท์เราจะไปละลายเหรียญให้หมดกันโอเคไหมไปละลายเหรียญไหมกินข้าวก่อนอ่ะเดี๋ยวขอกินข้าวนี่มาละลายกันได้กันที่ตรง tea room นะ
ใช่ค่ะ
คือเขาก็จะมีแบบเครื่องดื่ม จะสังเกตว่ามีสีแดงๆใช่ป่ะสองเหรียญสามเหรียญบ้างเออส่วนใหญ่จะสอง
ใช่อันนี้ก็คือใช้สามโทเค็น ใช่
ส่วนเกณฑ์เอาอะไรครับ
ขนมหนึ่งเหรียญ
ไหนตรงนี้มีให้เลือกเยอะเลยเหรอหนูเอาอันไหนครับเนี่ยอย่างไรคุกกี้พวกนี้ก็คือสามโทเค็น
เอาวันนี้
นี่อมยงอมยิ้มก็คือหนึ่งบ้างสองบ้างอันนี้ก็แล้วแต่
นี่เกณฑ์เขาเอาอันนี้ gummy hammer สองโทเค็นพอดีเลยเครื่องดื่มเราสามโทเค็นจบ
อันนี้สองเหรอ อ๋อ อ๋อ โอเค
กิ้วกิ้ว
กิ้วกิ้วกิ้วอะไรอะเกณฑ์ตรงข้างๆตรงเนี้ยคืออะไรอ่ะ มีมินิกอล์ฟตรงนี้ด้วยนะดีมินิกอล์ฟดวงดาวนี่อันนี้มีคนตีอยู่ เราเพิ่งมาเห็นเนาะ แต่มันร้อนอ่ะไม่อยากตีอ่ะร้อนเนาะฮะอยากตีไหม <laughs> อยากตี เออ เนี่ยอันนี้นะครับใครมีเวลาก็มาตีกันละกันนะมานี่นี่ถูกใจไหม
ถูกใจ
ถูกใจมากอันนี้ที่ละนะ
เครื่องดื่มลงมาแล้ว ตรงปกไม่จกตา
<laughs> โอเคใครอยากจะมา experience อย่างนี้นะคะก็มาได้ที่ Grand Center Point
Grand Centre Point Space Pattya ค่ะ
อ่า bye bye ค่ะทุกค
บ๊ายบาย
น บ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเราอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย